ร้อนแล้งปีนี้เตรียมรับมืออย่างไร ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ เช้านี้นะครับก็ติดตามพยากรณ์อากาศนะครับกรมอุตุเขาประกาศออกมาแล้วนะครับ ปีนี้นะครับฤดูหนาวนะครับจะหมดในช่วงประมาณกลางเดือนกุมภานะครับ และก็จะเริ่มเข้าสู่หน้าแล้งนะครับ ตั้งแต่ประมาณ ปลายเดือนกุมภาเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งในปีนี้นะครับจากการคาดการณ์นะครับ อุณหภูมินะครับ เฉลี่ยจะสูงขึ้น 1.5 องศานะ ถ้าท่านติดตามผมอยู่นะครับ ผมก็จะแนะนำนะครับ วิธีการเตรียมการนะครับสำหรับฤดูกาลต่างๆ อยู่เป็นประจำนะครับ อย่างเช่นช่วงหนาวจัดนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับในช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ผมก็ได้แนะนำท่านไปแล้วนะครับสำหรับการเตรียมตัวนะครับ รับมือนะครับ ช่วงหนาวจัดนะครับทำอย่างไรนะครับ ต้องทำให้มันใบใหญ่ใบเขียวเข้มนะครับ ต้องมีการคลุมดินนะครับ ต้องมีการปรับเปลี่ยนการรดน้ำนะ ซึ่งถ้าท่านติดตามผมอยู่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ ต้นทุเรียนผมเนี่ยไม่มีอาการนกหนาวนะครับ ไม่มีอาการใบเหลืองใบร่วงเยอะนะครับ ใต้โคนต้นผมก็ใบร่วงปกตินะ ไม่ได้ร่วงเยอะทั้งต้นนะครับ แล้วก็อาการใบไหม้แดดนะครับ ก็ยังไม่มีนะในแปลงผมนะครับ เหลืออีกประมาณ 1 เดือนนะครับ ก็จะผ่านพ้นฤดูหนาวไปนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหานะครับ ผมก็ได้แนะนำไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับสำหรับวิธีการแก้ไขนะครับ ของอาการทุเรียนนกหนาวนะ ก็สามารถย้อนกลับไปรับชมได้นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับการเตรียมตัวนะครับ การ เตรียมต้นทุเรียนนะครับ เพื่อรับมือในช่วงหน้าแล้งนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับ ปีนี้นะครับอุณหภูมิสูงขึ้น 1.5 องศานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยนะครับ ที่ท่านต้องเตรียมตัวของท่านเลยนะครับ ก็คือน้ำนะครับ เพราะน้ำเนี่ยเป็นปัจจัยหลักนะครับ ที่จะส่งเสริมให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยมีการเจริญเติบโตนะครับ ให้ท่านไปสำรวจก่อนนะครับ ว่าน้ำของท่านเนี่ยเพียงพอหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นปีที่ผ่านมานะครับ ท่านก็เห็นไปแล้วนะครับ หลายๆสวนหลาย ๆ แปลงนะครับ ขาดน้ำนะครับ ยืนต้นตายทั้งแปลงเลยก็มีนะครับ เป็นที่น่าเสียดายมากนะครับ เป็นเพราะน้ำไม่เพียงพอนั่นเองนะครับ ท่านอย่าชะล่าใจนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับสำหรับในพื้นที่ภาคอีสานนะครับ ท่านต้องเตรียมแหล่งน้ำนะครับ อย่างน้อย 30% ของพื้นที่นะครับ 10% เหมือนโซนภาคตะวันออกเหมือนโซนภาคใต้เนี่ยไม่เพียงพอนะครับ ในโซนภาคอีสานเนี่ยต้องมีอย่างน้อย 30% ของพื้นที่นะครับ ซึ่งจากที่ผมไปสำรวจนะครับในปีนี้นะครับ น้ำในสระเนี่ยลดลงเร็วมากๆ เนื่องจากว่าลมมันค่อนข้างแรงด้วยนะครับ การระเหยของน้ำมันก็เลยรวดเร็วขึ้นกว่าปีก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ท่านต้องจัดเตรียมแหล่งน้ำให้มันเพียงพอนะครับ เนื่องจากว่าในโซนภาคอีสานเนี่ยเราเริ่มใช้น้ำตั้งแต่หน้าหนาวนะครับ ตั้งแต่ประมาณเดือน 11 นะครับ ซึ่งต่างกันนะครับ ช่วงเดือน 11 เนี่ยในโซนภาคตะวันออกหรือโซนภาคใต้อาจจะยังมีฝนอยู่เลยนะ เพราะฉะนั้นนะครับในโซนภาคอีสานนะครับ เราจึงต้องใช้น้ำนะครับ มากกว่าโซนอื่นนั่นเองนะ ไปสำรวจก่อนเลยนะครับน้ำของท่านเพียงพอหรือเปล่านะครับถ้าไม่เพียงพอนะครับก็ต้องหาวิธีการจัดการนะครับอาจจะขุดสระเพิ่มนะครับหรือว่าเพิ่มถังเก็บน้ำอย่างใดก็ได้นะครับเพื่อให้เพียงพอนะครับในช่วงหน้าแล้งนะและก็ผมบอกเลยนะครับในช่วงหน้าแล้งนะครับผมจะใช้น้ำนะครับเฉลี่ยต่อวันเนี่ยประมาณ 3,000 ลิตรเลยนะในแปลงผมนะครับทุเรียนเล็กผม50ต้นนะคือใช้น้ำมากกว่าหน้าหนาวเนี่ย2เท่านะครับในช่วงหน้าหนาวเนี่ยผมลดน้ำเฉพาะช่วงเช้านะครับแล้วก็ลดมากสลับน้อยด้วยนะ แต่นะครับถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณเดือน3เป็นต้นไปเนี่ยผมจะลดน้ำทุกวันนะครับเช้าเย็นทุกวันนะครับเพื่อนะครับเพิ่มความชื้นนะครับให้กับดินแล้วก็เพิ่มความชื้นให้กับอากาศด้วยนะซึ่งผมได้แนะนำไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับในโซนภาคอีสานเนี่ยมันเป็นร้อนแห้งนะครับทุเรียนเนี่ยมันชอบร้อนชื้นนะก่อนหน้านี้นะครับบางท่านนะครับลดน้ำแบบปกตินะครับไม่ว่าจะหน้าหนาวจะหน้าแล้งก็ลดเหมือนเดิมนะครับวันเว้นวันก็ลดเหมือนเดิมนะครับมันทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยขาดน้ำได้นะเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะครับหน้าหนาวเนี่ยผมลดน้ำทุกวันนะครับเฉพาะช่วงเช้านะมากสลับน้อยนะครับแต่หน้าแล้งเนี่ยลดเช้าเย็นทุกวันนะครับถัดมาอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับซึ่งเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับผมก็เคยเจอประสบการณ์นี้มาแล้วเหมือนกันนะครับก็คือวัสดุคลุมดินนะครับท่านต้องเตรียมไว้ให้มันเพียงพอนะอย่างในแปลงผมนะครับผมใช้ฟางข้าวนะครับในการคลุมดินนะครับแล้วทำไมต้องคลุมดินนะครับผมก็ได้อธิบายไปเป็นประจำนะครับคลุมดินก็คือรักษาความชื้นหน้าดินนะครับแล้วก็ยังสามารถดูดซับน้ำแล้วก็เมื่อไปเจอแดดนะครับมันก็จะปลดปล่อยความชื้นมาได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นนะครับท่านต้องเตรียมให้มันเพียงพอนะครับอย่างในแปลงผมนะครับทุเรียนผม50ต้นนะครับ ครั้งแรกนะครับผมจะคลุมฟางนะครับก็คือประมาณเดือน11นะซึ่งผมก็ได้แนะนำไปเป็นประจำนะครับในแปลงผมเนี่ยคลุมฟางปีละ2ครั้งนะเดือน11นะครับก็คือคลุมฟางช่วงหน้าหนาวนะครับของผมก็ใช้ประมาณต้นละ1ก้อนนะครับฟางข้าวนะครับจ้างเขาอัดมานะครับต้นละ1ก้อนนะและผมก็จะอัดนะครับเพื่อที่จะไว้คลุมช่วงเดือน3เดือน4อีก1ครั้งนะครับเพราะฟางข้าวผมมันก็เริ่มย่อยสลายไปนะครับช่วงเดือน3เดือน4เนี่ยเราก็ต้องเติมนะซึ่งผมเคยมีประสบการณ์มาแล้วนะครับใส่แค่เดือน11ครั้งเดียวแล้วไม่เตรียมฟางข้าวไว้เลยนะครับเดือน3เดือน4ฟางมันย่อยสลายหมดนะครับมันทำให้หน้าดินของเราแห้งนะครับต้นมันจะขาดน้ำได้เร็วนะอันนี้ผมเจอมาแล้วนะครับผมจึงมาแนะนำท่านในวันนี้นะเตรียมไว้เลยนะครับเตรียมเผื่อไว้เลยนะครับอย่างของผมนะผมอัดฟางข้าวเผื่อไว้ในช่วงหน้าแล้งเนี่ยประมาณ70ก้อนเลยนะครับก็คือมากกว่าช่วงหน้าหนาวอีกนะเพราะว่านะครับในช่วงหน้าแล้งเนี่ยผมจะใส่ฟางข้าวแบบกว้างๆแล้วก็หนาๆกว่าช่วงหน้าหนาวสักเล็กน้อยนะครับก็อย่างที่บอกไปนะความชื้นมันต่ำนั่นเองนะครับเราก็ต้องคลุมให้มันกว้างๆนะครับแล้วก็ลดน้ำให้มันกว้างๆขึ้นนะครับเพื่อที่จะเพิ่มความชื้นนะครับต้นทุเรียนของเรามันก็จะเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับ และนะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือการสำรวจต้นทุเรียนของเรานะ อย่างที่อธิบายไปเป็นประจำนะครับ อาการขาดน้ำนะครับ เราจะสังเกตได้ง่ายนะครับ จากพวกก้านอ่อนพวกนี้นะครับ ให้เราสังเกตเป็นประจำนะครับ คือช่วงหน้าหนาวเนี่ยมักจะมีอาการใบไหม้แดดนะครับ คือมันจะขาดน้ำไม่รุนแรงมากนะ ความชื้นมันยังต่ำไม่มากนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ มันจะไหม้ลงมาจากยอดเลยนะ ใบแห้งลงมาเหมือนใบไม้แห้งเลยนะครับ อันนั้นคืออาการขาดน้ำนะครับ แต่นะครับถ้าท่านสังเกตก้านเป็นประจำนะครับ นี่ก้านอ่อนตรงนี้นะครับ เป็นประจำนะ ท่านจะสังเกตได้ก่อนนะครับ ว่าต้นมันเริ่มขาดน้ำแล้วนะครับ เราก็ไปปรับเปลี่ยนนะครับ อาจจะเพิ่มเวลาการลดน้ำขึ้นไปนะครับ เพื่อชดเชยนะครับกับอาการขาดน้ำของเขานะครับ ต้นทุเรียนของเรานะครับ จะได้ลดอาการนะครับ พวกขาดน้ำนะครับ ซึ่งนะครับของผมก็มีประสบการณ์มาแล้วเหมือนกันนะครับ ขาดน้ำนะครับ แห้งมาจากยอดนู้นนะครับ ผมต้องตัดยอดทิ้งนะครับ แล้วก็มาปรับเปลี่ยนการลดน้ำใหม่นะ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำจากประสบการณ์ผมนะครับมันสำรวจนะครับ ก้านอ่อนของเรานะครับ อย่าให้มันมีอาการขาดน้ำนะครับ ซึ่งผมก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับ ถ้าก้านอ่อนมันลีบนะครับ มันแห้งนะครับ ขึ้นเป็นเส้นนะครับ เป็นเหลี่ยมนะครับ แสดงว่าเขาเริ่มขาดน้ำแล้วนะ เราก็ควรจะเพิ่มน้ำนะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมเจอนะครับ ก็คือผมไปเที่ยว2 วันเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ลดน้ำนะครับ แห้งลงมาจากยอดเลยนะ คือถ้าเป็นทุเรียนเล็กนะครับ มันจะขาดน้ำได้ง่ายกว่าทุเรียนที่ต้นโตแล้วนะ ยิ่งเป็นทุเรียนปลูกใหม่เนี่ยจะยิ่งขาดน้ำได้ง่ายนะครับ เพราะว่ารากเขายังน้อยนะครับ เขาหากินน้ำหากินอาหารได้ไม่ดีนะครับ เท่ากับทุเรียนใหญ่นะครับ แต่ถ้าเรามีการสังเกตเป็นประจำนะครับ จะลดอาการนั้นไปได้นะครับ โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ